ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกัน อ่า เป็น คลิปแรกของเช้าวันที่ยี่สิบแปดนะคะวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อ่าคลิปนี้แอดจะลงเป็นหลักสิบบนลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะถ้าท่านอ่าหลักหน่วยจะท่านกันบอนะคะกับเวลาแปดนาทีมันจะบ่ได้เว้าหลายเนาะเพื่อพี่น้องมีคิอ่าธุระเนาะค่ะเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะพอดีลูกไส้โทษเขาพี่น้องนะคะอากาสิเว่าก็สิว่ายากน้ำตาลูกตาหลานเนาะค่ะ <laughs> เอาเอามัน นาทีมันพาไปเนาะค่ะพี่น้องนาทีมันพาไป กะ ไปตามนี่สูตรหลักสิบสูตรนี่เดินดีเดินยาวอาลุดก็คือบ่ได้หลุดเสียไปเลยพี่น้องหลุดไปอยู่ที่หลักหน่วย สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เดินยาวมากเลยนะคะตาพัดแอดมายึดสิบหน่วยนี่ค่ะสูตรนี้เดินยาวยึดเด้อเด้อพี่น้องแต่ว่ามือแรงอย่าหลุดเด้อแต่ว่ามันก็ชนเด่นอยู่ สำหรับเด่นตัวนี้แอดจะไปสรุปในยอดในรอบ สรุปเนาะค่ะว่ามันชนที่ตัวใดหลายน่าจะมาเนาะค่ะ ต้องมีให้เห็นที่ บนเนาะค่ะ อันนี้ก็คือวิธีทำของสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ นี่คือวิธีทำ อ่าพี่น้องก็แคปเอาเนาะค่ะ บวกกันเลยค่ะพี่น้องหก สี่ ยี่สิบสี่ ได้สี่ สี่บวกเจ็ดคงที่ได้สิบเอ็ด เนาะค่ะ เอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ที่มาของหนึ่งหกเจ็ดสี่เนาะค่ะ แคปเอาพี่น้องกระเทียมมันเดินต่อพี่น้องก็จะได้ต่อยอดได้เลยบ่ต้องได้รอแอดเนาะค่ะ อ่ะฝ่าวก็ได้ฝ่าวเลยล่ะค่ะที่นี่ นะคะ อ่า หลักสิบเฮาเหลืออยู่สูตรเดียวที่เอาลงที่นี่แอดไปคัดสูตรใหม่ออกมา สูตรนี้เดินสูสีกับสูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องที่แอดบ่ได้คัดออกมาเดิน อ่าสูสีเลยล่ะค่ะ นะคะ มันชนกันพร้อมนะคะชนกันพร้อม พี่น้องนะคะชนกันสามตัวเลยงวดนี้ เมื่อกี้แอดเปิดอยู่พอดีลูกชายโทรมาแอดรับโทรศัพท์ อ่าบ่ฮู้ว่าเอาเหล่มว่างไว้ตรงไหนนะคะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เดินยาวๆเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แอดอยากโฟกัสให้พี่น้องอ่า เบิ่งเนาะค่ะว่า สูตรใดมันเดินมันมันเดินยาวแน่ นะคะ ก็อยากเลยอยากเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อจะได้อ่าตอกย้ำความมั่นใจว่าอ่ะมันเดินจังซี่เด้อตั้งแต่ชนคักๆมันก็หลุดดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เฮาเว้าตามแนวทางตามสูตรตามวิธีคิดวิธีทำ เนาะค่ะที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นอ่า แอดก็เลยอยากเอาออกมาให้พี่น้องเห็นไสละเนาะบัดสิโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นะคะ บัดสิโชว์ให้พี่น้องเบิ่งอ๋อนี่ค่ะเจอแล้วขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดินยาวๆมาแต่หลุดมีหลุดแล้วหลุดขาดไปเลยสองงวดนะคะ สองงวดแต่สูตรที่แอดเอาลงให้เบิ่งเมื่อกี้ ยังบ่ทันได้หลุดหลุดก็คือไปอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ สี่ห้าหกหนึ่ง หลุดหนึ่งงวด สองงวดนะคะหลุดไปแล้วสองงวดนี่คือการเดิน ของหลักสิบสูตรนี้ที่แอดเอาเขามาแทนนะคะ รอบนี้คือคัดออกจากเล่ม หลายสูตรเลยนะคะส่วนสูตรใดเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเอาออกมาให้เบิ่งเป็นอ่า หลักฐานเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอ่า อันนี้คือสูตรที่แอดให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะค่ะหลักสิบบน งวดที่แล้วก็เขาอยู่ที่หนึ่งงวดก้อนเขาอยู่ที่สี่นะคะ งวดนี้ก็ชนกันอยู่กับสูตรเก่าที่เดินดี วิธีทำเนาะค่ะพี่น้องนี่คือวิธีทำเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปเอาเนาะค่ะ วิธีทำ คนละวิธี บางครั้งอ่ะมันหลุดแล้วแอดไปแกะเอาสูตรเก่าแก้ไขสูตรเก่าก็มีนะคะเทียบไว้ ค่ะหลัก หน่วยล่างก็คือหนึ่งอ่ะหลักสิบล่างก็คือหนึ่ง พี่น้องเบิ่งไปนำอย่าโฟกัสที่ปากแอดเด้อค่ะค่ะเดี๋ยวแอดว่าผิด เบิ่งแนวทางไปนำนะคะแนวทางก็ยังมีเขียนผิดอยู่ค่ะ หลักสิบล่างก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกกันสามครั้งหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม ไปบวกกับหน่วยบนหน่วยบนสองครั้งเนาะค่ะหลักหน่วยบนบวกกันสองครั้ง เก้า สอง สิบแปด แปดบวกกันกับสามได้สิบเอ็ด เอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกห้าคงที่ได้สิบเอ็ดที่มาของสี่ห้าหกหนึ่ง ชนกันไปที่นี่มันชนกันแล้วกับสูตรนี้ที่ สี่หกหนึ่ง เดินสูสีกันพร้อมพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อเดินยาวสูสีกันเลยนะคะ ชนกันอยู่ที่หนึ่งหกสี่เนาะค่ะที่สิบบน นะคะเดี๋ยวแอดจะเอาเด่นบนมาสรุปให้เบิ่ง สูตรนี้ก็คัดออกมาจากเล่มใหม่คือกัน แล้วก็แอดจะเอาที่มาให้เบิ่งบางมือแอดก็จะบ่ได้เอาให้เบิ่งเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาว่าแอดฝ่าวบ่เวลามีบ่ประมาณนี้นะคะ สูตรนี้ ยังไม่หลุด สูตรนี้ยังไม่หลุดจักงวดแล้วค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หลุดงวดหนึ่งโอ้ยตัวพี่น้องแล้วค่ะ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหลุดหนึ่งสิบเอ็ดงวดหลุดอ่าสิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่งงวดนะคะ มือนี้ได้หกเจ็ดแปดคือสูตรนี้ที่แอดคัดออกมานี่นะคะ สูตรเดียวกันเด้อนี่พี่น้องคือสูตรนี้ นะคะ งวดที่แล้วได้หนึ่งสามสองนะคะ ได้หนึ่งสามสองงวดนี้ได้หกเจ็ดแปดคือคือสูตรนี้ นะคะแอดอยากโฟกัสให้พี่น้องเบิ่งว่าอ่า จังใดจังใดเนาะค่ะ คือแอดจะเฮ็ดไว้จังสี่เทียบชนไว้จังสี่แต่ละสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นอ่า สูตรใดที่มันเป็นตามาแอดกะอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อ่าเท่าที่เบิ่งนี่มันกะชนกันไปแล้วหลายสูตรคือกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรเลยค่ะพี่น้องสิบบนเนาะค่ะหลักหน่วยคงจะบ่ทันดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเอาไปที่คนละคลิปก็ได้ สิบบน เดินสูสีเด้อค่ะนี่เดินสูสีพี่น้องก็จะเห็นตัวอย่างไปแล้วนะคะ เห็นหลักฐานไปแล้วว่าเป็นตัวอย่างเนาะค่ะบางบางสูตรกะ บ่ได้คัดออกมาอยู่คนละเล่มเนาะค่ะอยู่คนละเล่มบ่แม่นเล่มนี้ก็มีจังซี่นะคะ ทุก แนวทางที่แอดเอาลงมีตัวตนมีวิธีทำและผ่านการเบิ่งมาหลายๆมือแล้วนะคะบ่แม่นว่าคิดปุ๊บเอามาลงปุ๊บนะคะเพราะว่าแม่นจังไดกะหลุดพี่น้องนะคะเดินด้องๆอยู่บัดสิหลุดกะหลุดเพราะฉะนั้นให้พี่น้องใช้วิจารณญาณเอาว่าเป็นตาตามสูตรใด เอฟ ซี ผู้ที่เข้าใจสัจธรรมมันก็บอกให้แอดว่าเอาลงเลิศโหลดแอด จะเลือกเอาดอกประมาณนี้นะคะแอดก็เลยถือ อ่าสัจธรรมขอนั่นละที่ว่าเอาลงโหลดจะเลือกเอาดอกนะคะแต่แอดก็จะบ่ได้เอาลงหลายเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกันสามครั้งหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกเก้าเนาะค่ะอ่ะเบื้องที่วิธีบวกน้ำบาแอดบวกถือน้ำบอขอบคุณที่พี่น้องเขามาทักท้วงอ่ามาชี้ให้เห็นว่าตรงนี้ผิดตรงนั้นถูกเนาะค่ะขอบคุณพี่น้องคนเฮามีผิดมีถูกอ่าขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามาบอกแอดก็ได้จะได้เขาไปแก้ไขเนาะค่ะให้มันถูกต้องเนาะ หลักร้อยบวกกันสามครั้งก็คือหก หกบวกกันสามครั้งหก สามสิบแปดเนาะค่ะได้แปดยกมา เก้าบวกกันสามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าเนาะค่ะเอาตะหามาห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปดเนาะค่ะหกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกเก้าคงที่ได้สิบเจ็ดเอาแต่เจ็ดหกแปดเจ็ดหลักสิบบนสูตรนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้อีกที่หนึ่งว่ามันไปชนกันอยู่ที่ตัวใดหลายนะคะอ่าชนหลายๆกับบ่มาเด้ค่ะอ่าชนหลายๆมากก็คือมือที่เฮาจับห้าพี่น้องเนาะหาสูตรลวดมาเต็มๆเนาะค่ะ อ่าสูตรนี้บ่แม่นหลักสิบอย่างเดียวบ่ได้ปักหลักไปได้ทั้งสิบและหน่วยแต่เน้นที่บนเท่านั้นนะคะ สูตรนี้ คันสิว่าเด่นบนกะมันมันเข่าอยู่แค่สิบกับหน่วยเอาเป็นสิบหน่วยบนซะนะคะ นี่ก็คือ สิบหน่วยบนเนาะค่ะคันเด่นบนนี่แอดฟาดไปหอดหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเข่าแต่สิบหน่วยกะ กระทัด อ่ากรอบเข้ามาให้มันกระชับเข้ามาอีกนะคะ กระชับเข้ามาอีก บ่ต้องบานไปหอดหลักร้อยจังซี่แหมค่ะพี่น้องนะคะ อ่าถ้าล็อกสเต็ปได้มีถ้ามีคาถาแอดก็อยากเสกควบคุมไว้พุ่นล่ะพี่น้องเพื่อให้มันอยู่อิงติ่งเนาะค่ะ เพื่อให้มันอยู่อิงติ่ง ที่สิบหน่วยบนเนาะค่ะ แอดยังคือน้ำพี่น้ำน้องต่อค่ะอยากให้พี่น้องถ้าหลังแนวทางเฮาอันผลออกแล้วเนี่ย เวลาแอดไปลงว่าอาสูตรนั่นสูตรนี้เขาเห็นพี่น้องมาคอมเมนต์ว่าได้อยู่ได้นำอยู่โอ้ยค่ะพี่น้องสุขหลายแต่คันแนวทางหลุดปุ๊บนี่เข้ากับลาบกับบ่อยากพี่น้องนะคะ เอานี่ค่ะพี่น้องลงครบหกตัวเลยนะคะ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะคะแล้วก็ไปบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกสองบวกห้าเนาะค่ะบวกกันเลยพี่น้อง หลักหมื่นก็คือหก หกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสองนะคะ สองไปบวกกับหนึ่ง ได้สาม สามบวกเก้าที่หลักหน่วยบนได้สิบสองเนาะค่ะยกสองไปบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกห้าคงที่ได้เก้า นะคะมันเดินอยู่แอดก็บ่ไปสเต็ปเพิ่มละค่ะเพราะว่าสองตัวนี่แอดก็อยากแอดจะพยายามจับสูตรหน่อยโต ให้พี่น้องเลือกเอาแคนๆนะคะ อาจจะมีสเต็ปสี่โตสเต็ปสองโตมีหลายอยู่แต่ว่ามันหลุด <laughs> มันบ่สามารถจะเอาออกมาโฟกัสได้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นแอดก็จะพยายามเอาสูตรที่ อ่าแม่นมื้อนี้นี่เดินอยู่จังซี่มื้อแลงนี่อาจจะหลุดก็ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นให้เบิ่งให้เป็นแนวทางจริงๆเด้อค่ะนะคะ ไปเบิ่งหลักสิบบนตอนนี้ชนกันบ่เด่นที่ตัวใดเนาะค่ะมันกะ พื้นที่ของเฮากะบ่หลายพี่น้องนะคะ ตัวเลขมันกะไกลจักหน่อยหนึ่งมันเพราะว่าหยังเฮาบ่ทันได้พร้อมเนาะอุปกรณ์ต่างๆเฮากะบ่ทันได้ work เนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยนะคะ เพราะฉะนั้นกะ ขออนุญาตเอาอันนี้ทับไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อจะฝากว่าท่านเห็นตัวเลขนะคะแอดเคลียร์พื้นที่อยู่ นะคะ มันสิได้สามสูตรนี่แหละเนาะ ในเมื่อมันได้สาม สูตรมันเขาบ่ถึงหมดบ่ค่ะพี่น้องถึงหมดบ่ค่ะถึงเบิดอยู่เอาพี่น้องแคปเอาจังสี่ก้อนเดี๋ยวแอดจะอธิบายอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ได้หมดอยู่ขยายเอาเด้อค่ะพี่น้องขยายหน้าจอเอา เวลาเบิ่งเนาะค่ะ มันจะได้เห็นชัดๆว่าอ่าควรจะจับตัวใดนะคะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่นี่นะคะที่นี่ อ่าสูตรนี้ สูตรนี้เดินมายาวๆเนาะค่ะพี่น้องสูตรนี้ละสูตรเก่าเลยล่ะ นะคะสูตรเก่าที่เดินมายาวๆหลุดไปอยู่หลักหน่วยงวดหนึ่งนอกนั้นคือเดินหลักสิบงวดที่แล้วก็เข้า งวดก้อนก็เข้าอยู่ที่สี่นะคะ งวดนี้ได้หนึ่งหกเจ็ดสี่ สูตรนี้ที่นี่ที่แอดเอาตัวอย่างให้เบิ้งนะคะที่แอดเอาตัวอย่างให้พี่น้องเบิ้ง สูตรนี้ก็เดินยาวๆชนกันอยู่ที่สี่หกหนึ่ง อันนี้หนึ่งหกเจ็ดสี่ อันนี้สี่ห้าหกหนึ่งเอาพี่น้องเบิ้งว่าชนกันอยู่ที่ตัวใด นะคะ ชนกันที่สี่ที่หนึ่งและก็หกนะคะ ที่นี่ใบที่สามเนาะค่ะสถานที่เฮาได้ซ้ำนี่เนาะค่ะ ใบที่สาม ที่เดินดีๆคือการสูตรนี่แต่พอท่านถึงมูก็ยังมีหก นะคะ สี่มี อ่าสองสูตรนะคะ สองสูตรที่สี่ สูตรตบท้ายที่สิบหน่วยบนบัดเนี่ย สิบหน่วยบนยังมากระลั่นที่สี่นะคะ อันนี้ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะค่ะสูตรนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ้งหัวขอสิบหน่วยบนนอกจากนั้นสิบบนหมดสามสูตรนะคะสามสูตรสิบบนหมดเลย ที่นี่นะคะ ที่นี่ แอดจะเอาหลักสิบออกก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเบิ้งหัวขอนำเนาะค่ะ แอดจะพยายามเฮ็ดให้มันชัดเจนนะคะชัดเจนว่าวิธีอธิบายแนวทางนะคะ สูตรนี้ เด่นบน เดินมาแปดสิบกว่างวดแล้วยังบ่หลุด พี่น้องเอาสูตรนี้โฟกัสที่สูตรนี้เป็นหลักเป็นตัวยืนได้เลยเนาะค่ะ แปดสิบกว่างวดแล้วยังบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้องที่ตามแอดก็จะรู้ว่าแอดเอาข้อมูลความจริงมาเว้าซ้ำใดนะคะ สูตรนี้ที่แอดบวกผิดน่ะนะ ก็มีสี่ นะคะ สูตรนี้ ก็มีสี่พวกนี้เดินแน่รุดแน่นะคะ เด่นบนสามสูตรชนกันที่สี่ ชนกันอยู่ที่สามกับสี่ นะคะ แอดจะจับหลักสิบบนฟันเน้นที่สี่วันนี้ พี่น้องเห็นดีน้ำบอนะคะ เลขสี่แอดจะล็อกใส่บนทีรีเลยมือนี้ ขันบ่มากก็เป็นดวงแอดบ่ดีคักเติบล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ที่หลักสิบบน เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบ กราบขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งซอยแอดกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องอ่าแคปเอาเนาะค่ะแคปเอาแล้วก็หยุดวิดีโอเบิ่งได้เนาะค่ะเวลาพี่น้องจะเบิ่งที่ละคลิปนะคะที่ละคลิปแอดจะพยายามเน้นและก็ขยายหน้าจออธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆเนาะค่ะ นะคะให้เข้าใจง่ายๆที่หลักสิบบน แอดจะยืนเอาดอกบัตรที่นี้เนาะค่ะเนื่องจากว่าแอดเป็น อ่า ขาบวมพี่น้องยืนพอท่านได้พอหาหน้าที่ขาก็จะบวมโรคหลายโรคประจำตัวเนาะค่ะผู้เฒ่าค่ะ นะคะ เดี๋ยวชุดสรุปมี สี่ให้เห็นแน่นอนที่หลักสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่หลักหน่วยกันว่าเด่น สี่มีอีกบ่ถ้ามีก็จับเบิ้ล สี่ สี่เท่านั้นล่ะนะคะเอาสำหรับคลิปนี้หลายนาทีมากเลยพี่น้องนะคะแต่เนื้อหาล้วนๆนะคะเอาอ่าขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้สะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ